สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าก็จะมาปิดตาทำสไลม์สองนาทีนะคะ ก็อันนี้ไม่มีใครท้าฟ้านะคะ แต่ว่าฟ้าจะเป็นคนเริ่มท้าคนในแก๊งเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฟ้าเอาอะไรมาบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นครีมนวดนะคะแฟซ่านะคะ ต่อมาเป็นสบู่รักนะคะ แล้วก็สมูทอีโฟมล้างหน้าค่ะ โฟมล้างหน้าค่ะโอ้ยลิ้นพันกัน ต่อมาคลีนแอนด์เคลียร์ค่ะ เป็นโฟมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นกากเพชรนะคะ สีเขียวนะ ต่อมาเป็นสีนะคะสามสีจะมีสีเขียว สีฟ้า สีชมพูนะคะ โอเค ต่อมาอันนี้เป็นน้ำยาสไลม์นะคะ ซึ่งขวดมันจะเหมือนเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวฟ้าวางรวมไว้ตรงนี้ด้วยกัน ต่อมาอันนี้เป็นกาวนะคะ กาวน้ำใสนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นคิเรอินะคะ ต่อมาเป็นกลิ่นค่ะ กลิ่นก็จะมีสามกลิ่นนะคะ มีกล้วยค่ะ กลิ่นนมแมวนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการคนนะคะ มีสี่ค่ะ มีทัพพีนะคะ แล้วก็มีส้อมนะคะ มีไม้พายค่ะ แล้วก็มีช้อนนะคะ แล้วก็นี่เป็นถ้วยค่ะ ส่วนเวลาที่เราจับนะคะ ก็สองนาทีนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้แม่จับให้นะคะ แล้วก็นี่ผ้าปิดตาของเราค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกัน เดี๋ยวให้แม่จับเวลาให้บอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปิดตากันเลยนะ
หนึ่งสองเริ่ม
โอเค เดี๋ยวเอากาวก่อนนะคะ เอาดีใช่ไหม มันลงไปยังอะ เดี๋ยวก่อน เอาไหนเอาไหน เออเดี๋ยวก่อนเอาอีก ค่ะเอ้ยปิดปิดปิดกันไปกาวหก โอ้โห จะถล่มไหมนะ ใส่ได้ดีๆเออ ลงไปหมดแล้ว อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ใส่ใส่เลยนะคะ ตรงไหมเนี่ย เดี๋ยวกันนะคะ ไม่ดีอ่ะ ใส่กินค่ะ ใส่กิน กินอะไรไม่รู้นะคะ ใส่ใส่ไว้ค่ะ คนคนคนค่ะ บีบนะคะ ใส่กากเพชรค่ะ กากเพชร กากเพชรตรงไหน กากเพชร เออกากเพชรไม่เจอเป็นไง กากเพชร อ่ะ เดี๋ยวใส่กากเพชรไปไม่รู้ลงเปล่า นี่ค่ะ คนคนคนอ่ะอ่ะใส่ไฟซ่าค่ะ ไฟซ่า นี่ป่ะ ไฟซ่า บีบไปค่ะ ไม่รู้ลงเปล่าค่ะ เอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราคนกัน
กากเพชรหนูใส่หมดทั้ง
เออไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยวก่อนนะนั่ง
เป็น
คำหาน้ำยาสลามก่อน เฮ้ย อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะฟ้าขอคนให้เข้ากันก่อนนะ คนนะ ยังไม่เข้ากัน ไม่รู้เข้ากันยังนะคะ อันนี้น้ำยาสไลม์ใช่ไหม
เหลืออีกสามสิบสองนาทีแล้วนะคะ
สามสิบสองวิค่ะ
เออสามสิบสองวิค่ะขอประทาน
สามสิบสองนาทีก็นานแล้ว
ขอประทานอภัย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นก้อนยังเนี่ย โอ้ยังเหลวอยู่เลยอ่ะ ทำอะไรลงไปฟ้า
สิบห้าสิบสี่สิบสาม สองสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
อ่า โอเคค่ะ โอ้ อุ้ย เดี๋ยวก่อน กลับไป แม่หยุดอันนั้นแหละแม่หยุด
อ่าแม่หยิบแม่หยิบให้
โอ้ยกังฟ้าใส่สีอะไรลงไปเนี่ย เอ้ยแสดงว่าสีเขียวแน่เลยมันเข้ากันขนาดนี้ โอเคค่ะถอดเลยค่ะ นี่นะคะเป็นผลงานของฟ้าซึ่ง กากเพชรหมดเลยนะคะมันไม่รู้เลยนะว่าฟ้าแบบมันไม่รู้น้ำหมักมือนะคะแล้วก็ รู้สึกมันจะใส่เฟซ่ามาด้วยนะ เฮ้ย เหนียวติดมือเลยนะเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวฟ้าขอบคุณให้เข้ากันมันหนึ่งนะโอเค นี่นะ โอ้โหผมนะ หยุดอัดใช่ไหม
เขาต้องคนให้เสร็จภายในสองนาทีไม่ใช่เหรอคะ
ก็นี่มันเป็นก้อนแล้วอันนี้ก็เอามา เดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินค่ะ <laughs> เนี่ยนี่นะคะเป็นผลงานของฟ้าไม่รู้ผ่านบ้างนะเพื่อนๆสามารถตัดสินมาได้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าฟ้าใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ โอเคนะ ฟ้าใส่สีเขียวใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
อ่าฟ้าใส่สีเขียวนะคะ
พังเกือบหมดโต๊ะค่ะลูก
<laughs> อะเละมากเลยนะคะฟ้าใส่กลิ่นอะไรอะ กลิ่นวานิลาหรือเปล่า เหมือนไม่ได้ใส่อะ กลิ่นอะไรอะ วานิลาเปล่าหนูใส่วานิลาป่ะ
จำไม่ได้หรอกน้องต้องไปดูใน
เอาเพื่อนๆไปดูเองนะคะลืมไปแล้วว่าฟ้าใส่กลิ่นมัน มันได้กลิ่นเฟซ่านะคะแต่ไม่รู้ใส่
กินเฟซ่าใส่เฟซ่าใส่ไอเนี้ย
อ่าแล้วก็มีน้ำยาสลามก็ต้องใส่อยู่แล้วนะคะ
ครีมนวด
ก็ใส่กากเพชรหมดเลยนะคะโอเคนี่นะคะเป็นเนื้อสลามแบบมายืดให้ดูกันนะคะ นี่นะ เออขอทา baby oil แป๊บหนึ่ง นี่มีคลังลับอยู่ตรงนี้นะคะ baby oil
ห้านาทีนะคะลูก
ห้านาทีแล้วเหรอคะโอเคค่ะแต่มันหล่นนานนะคะโอ้ยเดี๋ยวฟ้าจิ้มให้ดูกันนะคะว่าเนื้อมันเป็นยังไง
ได้ไหม ก็โอก็โออยู่นะลูกเสียอย่างเดียวกากเพชร
อืมใช้ได้นะคะฟ้าว่า นี
เกือบหมดกระปุกอะค่ะลูกค่ะ
่ ว้าว สวยมากเลยนะคะ เป็นสีสวยมากติดมือนิดหน่อยนะ เพราะว่าฟ้ามือแห้งนะคะ โอเคนะคะ
อ่า เดี๋ยวไปขายของต่อนะคะ ลูกลูกค้า
ค่ะเดี๋ยวพึ่งนะคะ ฟ้าขอท้าคนในแก๊งของฟ้านะคะ คือแก๊งเออแซนบูระนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำให้ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มาทำด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ